ถ้านัดไม่ได้จะไม่ติดแล้วนะ
สำหรับวันนี้นะครับก็โมาการติดตั้งตัว Toyota นี่เป็นตัว Majesty นะฮะ คันนี้จะบอกว่าลูกค้านัดมานานมาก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 แต่ก็คลาดกันทุกทีครับ ลูกค้าว่างผมไม่ว่าง ร้านว่างลูกค้าไม่ว่างเพราะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดด้วยวันนี้ได้โอกาสนัดมาแต่เช้าเลยครับ สำหรับ Majesty นะครับก็เป็น Toyota รถตู้นะครับ คันนี้ก็เคยมีประวัตินิดหน่อยคือปัญหาเรื่องภาษีกับราคาขายที่ทำให้ตัวนี้หายไปช่วงหนึ่งครับ สำหรับ Majesty นะครับก็เป็นช่วงล่างระบบ คานแข็งนะฮะ ก็เป็น เอาอยู่ด้านหลังครับเป็น coil spring สำหรับการติดตั้ง Majesty นะครับ เราก็จะมีถอดตัว ครับ เหล็กกันเซเดิมวันนี้เหล็กกันเซเดิมนะครับ ซึ่งตัว zlink จะมาอยู่ในเหล็กกันเซเดิมตัวนี้นะครับแล้วก็เหล็กกันโคลงครับ เหล็กกันโคลงอันนี้รุ่นมากันโคลงก็เริ่มเสื่อมแล้วครับเพราะว่ารุ่นเหล็กกันโคลงตัวนี้นะครับมันจะอยู่ด้านหลังเพลาเราต้องถอดออกเพื่อติดตั้งตัว zlink แทนครับ สำหรับ Toyota Majesty นะครับที่บอกว่ามีประเด็นดราม่าอยู่ก่อนหน้านี้คือว่าเรื่องภาษีการนำเข้าครับเพราะ Majesty มันรถนำเข้าช่วงราคาขาย ช่วงหนึ่งมัน มีการผิดปกติของเรื่องเรทภาษีเรื่องจำนวนที่นั่งอะไรประมาณนี้ครับกลายเป็นว่าทำให้ Majesty มือสองมีราคาแพงกว่ามือหนึ่งเพราะว่า Toyota หยุดการจำหน่ายช่วงหนึ่งมันมีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวส่วนรายละเอียดก็ลองหาข้อมูลกันดูนะครับที่ผมทราบมาก็ประมาณนี้ช่วงนั้นทำให้ Majesty มือสองแพงกว่ามือหนึ่งครับเพราะรถไม่มี สำหรับด้านหน้านะครับลูกค้ายังคงเป็นโช้คอัพเดิมอยู่นะครับ ด้านหน้าตัว Majesty นะครับมันจะเป็นระบบMacPherson Strut นะครับ ก็คือจะมีปีกนกด้านล่างเนี่ยเห็นไหมไอ้นี่ปีกนกด้านล่างแล้วก็ยึดกับตัวโช้คนะครับโช้คก็จะยึดกับตัว ดุมล้อนะครับ
ในการติดตั้งตัว Toyota Majesty นะครับ มันก็จะมีการใส่อุปกรณ์จับแขนซ้ายขวานะครับ อันนี้จะเป็นตัวจับแขนด้านขวา ก็จะเสียบเข้ากับตัว ขากันเซเดิมได้เลยครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งตัวจับแขนด้านซ้ายครับ ซึ่งจะเกาะกับตัวเชสซีรถนะครับ สำหรับช่วงล่างด้านหลังคันนี้นะครับ ลูกค้ายังใช้เป็นสปริงเดิมอยู่ครับ ที่ติดมากับรถเป็นความสูงเดิมครับ ส่วนโช้คอัพด้านหลังนะครับ ลูกค้าได้มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นโช้ค sub tank นะครับจาก Aussie เป็นแบบปรับได้ครับ แต่ว่าจากการที่ตรวจสอบดูนะครับ จะมีการรั่วซึมของโช้คอัพแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมีการแจ้งลูกค้านะครับ ส่วนจานเบรกด้านหลังก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นแบบเซาะร่อง TRW ครับ ผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกเดิมอยู่ ตัวนี้ถือว่าก็โอเคนะ จากนั้นนะครับเราจะมีการวัดระยะล้อทั้งสองข้างนะครับ เพราะว่ารถที่เป็นช่วงล่างแบบนี้นะครับ มันจะมีการขยับล้อซ้ายขวาสังเกตไหมไม่เท่ากัน เมื่อเราเจอแล้วว่ามันไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องมีการดึงรั้งนะครับ เพื่อให้ล้อกลับเข้าสู่ center ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกำหนดจุดว่าตรงไหนจะเป็นหมุดกลางที่จะเชื่อมตรงเพลาครับ เพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นคือล้อหล้นหรือล้อข้างใดข้างหนึ่งมันหุบครับ พอเราได้จุดแล้วครับ เราก็จะวัดเรื่องระยะใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อให้หมุดตรงกลางนะครับ ออกมาถูกต้องมากที่สุดครับ เห็นไหมฮะ จากการขึ้นแขนในทุกอย่างเราก็จะวัดเช็คกันอีกรอบนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด
พอเราเริ่มได้ระยะแล้วนะครับ เราก็จะทำการ สร้างตัวหมุดเชื่อมบริเวณ เสื้อเพลานะครับ ซึ่งก็ต้องวัดจากตำแหน่ง ของตัวยางไหลด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัว สามห่วงตัวกลางของตัว zlink นะครับ ออกมาเยอะเกินไปหรือสูงเกินไป เพราะไม่งั้นจะใส่ยางอะไหล่ไม่ได้ครับ ซึ่งตรงนี้ต้องวัดและคำนวณคันต่อคันครับ เพราะว่าความสูงรถ น้ำหนักรถขนาดยางอะไหล่จะมีผลเรื่องของตำแหน่ง จุดนี้ทั้งหมดครับ
เมื่อเราได้ตำแหน่งของหมุดกลางเพลาแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมยึดตัวหมุดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำฉากรับแรงครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอการทำฉากรับแรงพวกนี้นะครับ มันเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งแหละเพราะว่าเมื่อเราตั้งหมุดเรียบร้อยนะครับ พื้นที่บนหมุดมันไม่ได้เรียบ มันไม่ได้ตรงซะทีเดียว มันมีความโค้งงอครับ เราก็เลยต้องนี่นะครับทำเขาเรียกว่า มีตัดกระดาษครับ เพื่อทำแบบเอามาทำฉาก เพราะอยู่ดีเอาเหล็ก ธรรมดาเลยหรือว่าหยิบมาเป็นแผ่นมาติดเลย มันก็จะไม่ได้ครับพูดง่ายๆว่าขึ้นคันต่อคัน แบบต่อแบบ แน่นอนว่าแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกัน เมื่อเราทำการ ทำฉากรับแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดตัวงานนะครับ ให้มันเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ลบพวกคมพวกเศษต่างๆ ที่มันอยู่บริเวณผิวครับ ก่อนที่จะทำความสะอาดแล้วก็ ทำสีกันสนิมครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ งานแต่ละคันหรือตำแหน่งแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างมาก แต่ถ้ารถที่เป็นช่วงล่างเดิมก็จะคล้าย ๆ กันครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาตัวหมุดกลางเพลานะครับ เมื่อทำการเชื่อมและทำสีกันสนิมแล้วเรียบร้อยครับ ก็จะออกมาเหมือน เนียนๆนะ ดูดีเหมือนโผล่ออกมาจากรถเลย ก็ประมาณนี้ครับ เมื่อเราสร้างตัวหมุดเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายไม่ใช่สิ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะติดตั้งตัวแขน zlink นะครับ โดยคันนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่น ball joint ครับ แขนสีดำเพื่อความกลมกลืนนะครับ กับตัวรถ แล้วก็เลือกเป็นตัว ball joint ด้วยเพราะว่าอยากให้มันสุดๆไปเลยครับไหนๆก็ทำแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าต้องบอกว่ายาวนานก็คือว่า ไม่ได้ติดกันสักทีครับโทรมาถามโทรมานัดกันหลายรอบแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดสักทีลูกค้าจะถอดใจแล้วนะครับว่าถ้าไม่ได้ก็คือจะไม่ติดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ไหนๆได้มาติดแล้วก็ขอจัดตัว ball joint ไปเลยครับ และสำหรับตัว Majesty คันนี้นะครับ มันจะมีระบบตั้งไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบตั้งไฟหน้าคือเวลารถมันบรรทุกหนักหรือต่ำใช่ไหมครับท้ายมันจะห้อย มันจะมีการ setting ไฟหน้าให้ต่ำลงมา เพื่อไม่ให้แยงตาคนตรงข้ามครับ ซึ่งไอตัว เซ็นเซอร์ที่มันตั้งไฟหน้าอัตโนมัตินี่นะครับ มันจะติดอยู่กับกันเซเดิม ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวกันเซใหม่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องย้ายตำแหน่งตัวนี้ครับเพื่อให้ได้ตำแหน่งไฟหน้า พูดง่ายว่าให้ตัวเซ็นเซอร์เดิมครับมันยังคงทำงานและใช้งานได้ปกติอยู่ครับ เพราะถ้าไม่งั้นนะครับ ถ้าเราตัดระบบเซ็นเซอร์นี้ออกไปเลย จะเกิดปัญหาว่าถ้าเรานั่งกันเยอะหรือบรรทุกหนักท้ายห้อย แล้วไฟหน้าจะส่องคนอื่นครับ อันนี้ตัวกันเซเดิมนะครับ ซึ่งตัวกันเซเดิมเนี่ยมันจะมีเห็นไหมฮะมันมีช่องมีสล็อตมาให้เพื่อยึดกับขาตัวเซ็นเซอร์ แต่พอเราติดตัว zlink ใหม่ไปใช่ไหมครับ เราก็ต้องสร้างตำแหน่งมาให้มันใหม่ครับ เพื่อจะให้ตัวเซ็นเซอร์เนี้ยสามารถที่จะทำงานได้เหมือนเดิม พูดง่ายๆว่าระบบทุกอย่างยังคงใช้งานได้ปกติครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ตัวน็อตล็อกนะครับเพื่อป้องกันการคลาย ซึ่งน็อตทุกตัวเรานะครับเป็นน็อตกันคลายอยู่แล้ว แล้วก็มีการหยดน้ำยากันคลาย พร้อมทั้งตัวกลางนะครับก็จะเป็นน็อตไว้ล็อกเพื่อป้องกันอีกระดับหนึ่งครับ และขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วในการติดตั้งเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะตัดเศษน็อตหรือหัวน็อตเกลียวน็อตนะครับที่มันเกิดออกมาออก ให้มันพอดีกับตัวชิ้นงาน เพื่อไม่ให้เกิดการบาดยางอะไหล่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้หลังติดตั้งเสร็จนะครับ คือเราสามารถปรับโช้คลงให้มันมีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ก็ไม่เสียอาการครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งตัว zlink รุ่น Ball Joint สีดำแบบเชื่อมใน Toyota Majesty รถตู้ครับ ออกมาก็แบบนี้เลยกลมกลืนครับดำเนียนสนิท สิ่งต่อไปนะครับคือการติดตั้งถาด รองยางอะไหล่ครับ เพราะว่ารถตู้ Majesty นะครับ ยางอะไหล่มันจะไม่ได้อยู่บนรอกเหมือนกับรถรุ่นอื่นครับ มันจะเป็นถาด ใส่ยางอะไหล่ซึ่งจะเกี่ยวกับช่วงล่าง เราก็ต้องถอดออกก่อนในการติดตั้งครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะบรรจุและติดตั้ง ตัวถาดเดิมเข้าไปครับ เพื่อจะให้ยางอะไหล่สามารถอยู่ในตำแหน่งเดิม และสามารถใช้งานทุกอย่างได้เหมือนเดิมครับ โดยเราก็จะวัดระยะอย่างที่บอกครับ เพื่อไม่ให้ ยางอะไหล่มีปัญหา เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วครับยางอะไหล่จะอยู่เหมือนเดิมเลยตำแหน่งเดิมลอกหมุนลงถาดก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ออกมาแบบนี้เลยครับ สำหรับ Majesty คันนี้นะครับ ภายนอกดูเดิมๆครับ ความสูงเดิม เพิ่มเติมคือช่วงล่างล้วนๆเลยครับ เรามาถามลูกค้าครับ ติดแล้วเป็นไงบ้าง
เพลงลูกค้าเพราะด้วย ครับผมโทรจาก S.T.B Power นะครับ
ครับผม
จะสอบถามว่าติด zlink ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเรียบร้อยดีครับผมก็ ผมก็เลยต้องไปเปลี่ยนโช้ค
อ๋อ
พี่บอกผมว่าให้ไปเปลี่ยนโช้ค
ใช่ครับใช่เป็นไงบ้างเป็นมาแล้ว
อ่าเป็นแบบ monotube เลยครับผม
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นพอเปลี่ยนมาแล้วใช้งานโดยรวมเป็นไงบ้างเอ่ย
โอเคครับสุดยอดใช้ได้
อ๋อครับ ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดีครับยินดีครับผมได้เลยครับ
การติดตามครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นะครับคือลูกค้าคันนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าคุยกันมานานคำว่าคุยมานานนี่คือลูกค้าอยากมาติดตั้งนานมากแล้วครับแต่ว่ามันเขาเรียกว่าโอกาสและจังหวะมันไม่ตรงกัน วันนั้นลูกค้าบอกว่าถ้าครั้งนี้นะฮะติดต่อแล้วไม่ได้เขาก็จะตัดใจจะไม่ติดแล้วครับสุดท้ายวันนั้นได้เลยมาติดกันตอนนั้นที่เขาเข้ามานะครับผมก็ติดตั้งตัว zlink ให้ไปเสร็จแล้วผมก็เขาเรียกว่า recommend ไปครับว่าโช้คลูกค้าตอนนี้มันเริ่มมีปัญหาแล้วนะถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนเป็นแบบ monotube หน่อยมันจะ support การทำงานได้ดีขึ้นแล้วลูกค้าก็เชื่อนะฮะแล้วก็ไปทำมา ตอนนี้ล่าสุดเมื่อกี้ที่คุยกันก็เขาเลยบอกเลยว่าเฮ้ยขับดีมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ ก็นั่นแหละครับคือเราไม่ใช่แค่คนขายของครับแต่เราจะบอกว่าผมจะแนะนำดีกว่าแนะนำในสิ่งที่คิดว่าน่าจะดีกับลูกค้าที่สุดครับไม่ได้ยัดของด้วยเพราะว่า คันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ขายโช้คให้ผมติดแค่ zlink นะแล้วก็บอกว่าถ้าลูกค้าอยากได้ zlink ที่ดีขึ้นก็ไปติดที่ไหนก็ได้นั่นแหละหรือจะติดที่ผมก็ได้ผมก็มีบริการเช่นกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้าแล้วครับ ใครนะครับอยากปรับปรุงช่วงล่างไม่ว่าจะแบบไหนจะยังไงต้องการความต้องการแบบไหน บอกกันมาได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ตรงกับความต้องการมากที่สุดที่จะตรงได้ ครับผม